สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะทำอาหารเกาหลีนะคะ ข้าวคลุกเกาหลีนะคะ Bibimbap <laughs> I think so. น่าจะนะคะ บี โอเค มาทำกันเลยนะคะเรามีไข่นะคะทอดไข่ก่อน You like this good?
Mm-hmm.
Oops. You, you want the cook medium?
It's good now.
No, not really. แล้วหลังจากนั้นเราจะ That's good? One more?
Yeah.
Okay.
Let me stop recording.
No, just recording.
No, she's gonna talk over this one.
That's okay. โอเค เราได้ข้าวนะคะ ได้ข้าวในประมาณนี้นะคะ เราได้ข้าวประมาณนี้นะคะ You okay? แล้วหลังจากนั้น เราจะใส่อันนี้เข้าไปนะคะ อันนี้ซื้อมาจากร้านเกาหลีนะคะ ร้านเกาหลี เรามาดูกันว่ามันจะมีอะไรในนี้นะคะ มันจะมีผัก จะมีแครอท มี What is it?
Cucumber.
No, not cucumber. Squash.
Squash.
Squash. What is squash?
Squash.
Yeah. เอ่อมีผัก มีแครอท สควอช ถั่วงอก แล้วก็ผักขมนะคะ แล้วก็มีแจ่ว เพราะมีน้ำพริกนะคะ แล้วก็จะใส่ลงไป Soup like this.
หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่เจียวลงไปนะคะ <laughs> ใส่เจียวลงไป ใส่เจียวลงไปเลย ถ้าใครชอบมากก็ใส่มาก แต่ ที่ร้านเกาหลีเอาให้มาเท่านี้นะคะ ฉะนั้นก็ใส่แบบที่มีอยู่นั่นแหละ ใส่ตามมีตามเกิด โอ้ looks good. แล้วหลังจากนั้นนะคะ พระเอกของเรา ไข่ไก่เจียไข่ดาว More salt. เดี๋ยวถ้าใครมีอันนี้ที่บ้านนะคะ ใส่นี้ได้ อร่อยเหมือนกัน เรามีน้อยมาก Oh, that's not clean. Oh. To like โอ้ดานเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ และแล้วก็เสร็จนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะมาชิมนะคะว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะ อู้อืมอร่อยมาก บวกกิมจิเข้าไปนะคะ อันนี้กิมจิ หัวไชเท้า อืม โอเคค่ะ สำหรับวันนี้พอเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะทำวิดีโอ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย